สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ เตรียมพร้อมสู่ชีวิตหน้าด้วยการพึ่งพาการกระทำของตนเอง หรือพึ่งพาการกระทำของพระเยซูคริสต์ ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ หนึ่งถึงสิบสาม เปรียบเทียบหญิงพรหมจรรย์ฉลาดห้าคน กับหญิงโง่ห้าคน เป็นอุปมาที่พระเยซูทรงใช้สอนเราเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาของพระองค์ หญิงพรหมจารีสิบคนนี้กำลังรอคอยเจ้าบ่าว และเนื่องจากบางครั้งเจ้าบ่าวอาจมาถึงช้า พวกเธอจึงต้องเตรียมไฟของตนให้พร้อม ผู้หญิงฉลาดห้าคนเตรียมพร้อมด้วยน้ำมันสำรองสำหรับตะเกียงของตน คนที่ยอมรับตนเองว่าเป็นคนบาป ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองให้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมที่จะไปอยู่ในสวรรค์กับพระเจ้าได้ หันมาพึ่งพาการกระทำของพระเยซู และได้บังเกิดใหม่เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อม เป็นแสงสว่างเหมือนกับพระเยซู เข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ แต่ผู้หญิงโง่ห้าคนไม่ได้เตรียมพร้อม และเมื่อเจ้าบ่าวมาถึง พวกเธอไม่มีน้ำมันมากพอ พวกเธอจึงขอแบ่งน้ำมันจากหญิงฉลาด แต่ทว่าพวกหญิงฉลาดไม่สามารถให้ได้ เพราะน้ำมันมีไม่พอสำหรับทุกคน ผู้หญิงโง่ต้องออกไปซื้อน้ำมันเพิ่ม และพลาดการเข้าสู่งานเลี้ยงของเจ้าบ่าว คือคนที่ยังคงพึ่งพาการกระทำดีด้วยตนเอง เพื่อพยายามทำให้ตนเองชอบธรรม บริสุทธิ์และดีพร้อม ซึ่งไม่มีทางทำได้ เพราะไม่ได้บังเกิดใหม่ ไม่ได้เข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซู ไม่ได้เป็นแสงสว่างเหมือนพระองค์ จึงไม่สามารถอยู่ในสวรรค์กับพระองค์ได้ อุปมานี้สอนเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมทางจิตวิญญาณ และความสำคัญของการบังเกิดใหม่ และการมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิต การที่หญิงพรหมจรรย์ฉลาดเตรียมน้ำมันสำรอง เปรียบเสมือนการบังเกิดใหม่ บริสุทธิ์ เป็นแสงสว่างเหมือนพระเยซูคริสต์ และพร้อมรับการกลับมาของพระเยซู คำสอนนี้เน้นว่ามีเพียงผู้ที่เตรียมพร้อม และมีพระวิญญาณร่วมกับพระเจ้าอย่างแท้จริงเท่านั้น ที่จะเข้าสู่สวรรค์นิรันดร์กับพระคริสต์ และเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ด้วยการพึ่งพาในพระคุณและความจริงแห่งพระคริสต์ ไม่ใช่การพึ่งพาการกระทำดีของตนเอง ในพระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สองถึงห้าได้บอกว่า เพราะท่านเองก็รู้ดีแล้วว่า วันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาเหมือนอย่างขโมยที่มาในเวลากลางคืน เมื่อเขาพูดว่าสงบสุขและปลอดภัยแล้ว เมื่อนั้นแหละความพินาศก็จะมาถึงเขาทันที เหมือนกับความเจ็บปวดมาถึงหญิงที่มีครรภ์ เขาจะหนีก็ไม่พ้น แต่พี่น้องทั้งหลายท่านไม่ได้อยู่ในความมืดแล้ว เพื่อวันนั้นจะไม่มาถึงท่านอย่างขโมยมา ท่านทั้งหลายเป็นบุตรของความสว่าง และเป็นบุตรของกลางวัน เราทั้งหลายไม่ได้เป็นของกลางคืนหรือของความมืด ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสี่ ได้บอกว่า เหตุฉะนั้นจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะท่านไม่รู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านจะเสด็จมาในเวลาใด จงจำไว้อย่างนี้เถิดว่า ถ้าเจ้าของบ้านล่วงรู้ได้ว่าขโมยจะมายามใด เขาก็จะเฝ้าระวังและไม่ยอมให้ทะลวงเรือนของเขาได้ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเตรียมพร้อมไว้เช่นกัน เพราะในโมงที่ท่านไม่คิดไม่ฝันนั้น บุตรมนุษย์จะเสด็จมา ในพระธรรมฮีบรูบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ได้บอกว่า เหมือนที่มนุษย์ถูกกำหนดให้ตายครั้งเดียว หลังจากนั้นต้องพบกับการพิพากษา พระคริสต์ก็ทรงได้ถวายพระองค์เองครั้งเดียว เพื่อลบล้างบาปของประชาชนเป็นอันมาก และพระองค์จะทรงปรากฏเป็นครั้งที่สอง ไม่ใช่เพื่อรับแบกบาป แต่เพื่อนำความรอดมายังบรรดาผู้ซึ่งรอคอยพระองค์ มนุษย์ตายเพียงครั้งเดียว แล้วเจอกับการพิพากษาลงโทษนิรันดร์ เนื่องจากเป็นคนบาป แต่พระเยซูคริสต์ตายบนกางเขนเพียงครั้งเดียว เพื่อลบบาปของมนุษย์ทั้งปวง ทำให้มนุษย์พ้นจากการถูกลงโทษนิรันดร์ เนื่องจากเป็นคนบาป พระองค์ได้ทรงยอมมาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เพื่อหลั่งพระโลหิต สิ้นพระชนม์บนกางเขน เป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอใจ เป็นแพะรับบาปแทนมนุษย์ทั้งปวง ครั้งเดียว เสร็จสมบูรณ์ทุกประการ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก ขอให้เราเตรียมพร้อมสู่ชีวิตหน้า โดยการพึ่งพาการกระทำของพระเยซูคริสต์เถิด แล้วท่านจะรู้ว่าท่านพร้อมแล้วจริงๆ สำหรับชีวิตหน้าในไม่ช้า พระเจ้าอวยพรครับ